รัฐบาลกรุงปักกิ่งเอาแน่แล้วครับ จะแก้ปัญหาจราจรที่ติดขัดอย่างดุเดือดรุนแรง อย่างเอาจริงเอาจัง เริ่มต้นด้วยมาตรการใหม่ครับ นั่นก็คือว่าในปีใหม่เนี่ยกำหนดเลยว่ารถใหม่ที่จะอนุญาตให้ซื้อได้และมีใบอนุญาตขับขี่ได้ไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น คัน สองแสนสี่หมื่น คันนี้จะเท่ากับหนึ่งในสามของรถใหม่ที่มีทะเบียนเนี่ยในกรุงปักกิ่งปีตลอดปีที่ผ่านมาแปลว่าตัดฮวบเลยนะครับ ตัดฮวบสองในสามให้เหลือหนึ่งในสามเลยในปีใหม่ จะสำเร็จหรือไม่จะทำให้จราจรของปักกิ่งที่ติดกันเหมือนตังเมวางจุดนี่ร้ายแรงกว่ากรุงเทพที่เรากลัวกันด้วยซ้ำไปนะครับ นี่คือหนึ่งในหลายๆมาตรการที่ออกมาใหม่ แต่ว่าล่าสุดที่จะมีผลค่อนข้างจะดุเดือดก็คือการยกเลิกการให้ภาษีพิเศษสำหรับรถคันเล็ก ที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ยรัฐบาลปักกิ่งยอมลดให้ครับ ที่เรียกว่า sales tax คือภาษีการค้ารถคันเล็กขนาดเล็กที่มีขนาด หนึ่งจุดหก ลงไปเนี่ยจะคิดภาษีซึ่งปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็ทำให้คนซื้อรถมากขึ้น การจราจรก็ติดขัดมากขึ้น ปัญหาสิ่งแวดล้อมก็หนักหน่วงยิ่งขึ้น มาตรการสองมาตรการพร้อมๆกันคือ เลิกการให้สิทธิพิเศษภาษีสำหรับรถเล็ก และขณะเดียวกัน จำกัดไม่ให้จำนวนรถเกิน สองแสนสี่หมื่น คันในปีใหม่ตั้งแต่หนึ่งมกราที่ผ่านมาเนี่ย ก็แปลว่ารัฐบาลปักกิ่งเอาจริงแล้วครับ เชื่อไหมครับว่าพอมีมาตรการเหล่านี้ออกมาเนี่ยสิ่งแรกที่จะมีผลกระทบทันทีคือบริษัทรถยนต์ทั้งในประเทศจีนเองและต่างประเทศที่ส่งรถเข้าไปขาย เพราะว่ากระทบยอดขายรถแน่ๆไม่มีทางปฏิเสธได้ แต่ว่ารัฐบาลจีนก็รู้ครับว่าถ้าไม่แก้ปัญหาจราจรในปักกิ่ง ก็จะมีปัญหา สังคมปัญหาเศรษฐกิจรวมไปถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมแน่นอน ต้องทำอย่างเฉียบขาดและคราวนี้ พอเฉียบขาดปั๊บก็ไปกระทบกับเศรษฐกิจโดยเฉพาะยอดขายและก็แน่นอนคนจีนมีค่านิยมใหม่สตางค์ก็เริ่มจะมีมากขึ้น ต้องการจะโชว์ว่าตัวเองนั้นมีรถยี่ห้อใหม่ๆคันใหญ่ๆคันเล็กก็เป็นคนทำงานจบใหม่ๆมาเนี่ยเพิ่งจะมีเงินเดือนก็ซื้อผ่อนคันเล็กคันใหญ่ก็คือคนที่ทำงานหลายปีแล้วต้องการจะโชว์ว่าตัวเองมีฐานะสังคมดีขึ้นแต่ว่าพอรัฐบาลปักกิ่งตัดสินใจจัดการกำหนดให้รถต้องมีจำนวนเท่านั้นเท่านี้คันเลขคู่เลขคี่จะวิ่งได้วันนั้นวันนี้รวมไปถึงอาจจะจัดบริเวณกลางเมืองที่ผ่านแล้วต้องเสียเงินพิเศษ นี่แหละครับต้องดูต่อไปว่ารัฐบาลปักกิ่งจะใจแข็งพอ ทำจริงและสามารถบังคับใช้จริงหรือไม่ ใครไปปักกิ่งจากนี้ไปในปีหน้าสังเกตได้ดีครับว่าการจราจรที่ย่ำแย่เอามากๆไม่แพ้กรุงเทพนั้นจะดีขึ้นจริงอย่างที่เขารับปากหรือไม่ครับ